วันนี้เราจะมาทำลาบปลานิลกันค่ะ ปลานิลเราก็ไปซื้อที่ตลาดให้เขาแล่เอาแต่เนื้อมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาลอกหนังออก ลอกหนังออกเสร็จแล้วเราก็จะมาหั่นบางๆ หั่นเนื้อบางๆ ส่วนที่มีท้องอาจจะมีก้างเล็กน้อย เราก็จะสับๆเล็กน้อย เพราะว่าตรงท้องมันอาจจะแล่ก้างออกไม่หมด เราก็จะสับสักเล็กน้อย พอเราสับได้ที่แล้ว เตรียมเนื้อปลาพร้อมแล้วเราตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เอาเนื้อปลาลงไปเลยค่ะ ก็จะคั่วไปเรื่อยๆ คั่วไปจนกว่าเนื้อปลาจะสุก ถ้ามันแห้งมากเราก็จะหยอดน้ำสักเล็กน้อย แค่พอให้กระทะชื้นๆนิดหน่อย พอเนื้อปลาเราสุกได้ที่แล้วเราก็จะปรุงรสกันเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าก็ใส่ตอนที่เรายังเปิดไฟอยู่ ใส่เพื่อให้น้ำปลาร้ามันสุก มันจะได้ไม่มีกลิ่นปลาร้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะปิดไฟกันเลยค่ะ ปิดไฟแล้วค่อยใส่เครื่องปรุงอย่างอื่น ก็จะมีน้ำปลา มีน้ำมะนาว ลาบปลานี้จะมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆ เหมือนลาบอย่างอื่นแหละค่ะ แต่ลาบปลาถ้าจะให้อร่อยต้องเปรี้ยวนำ บีบน้ำมะนาวเสร็จแล้วเราจะใส่พริกป่นลงไป ใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยข้าวคั่ว เครื่องปรุงของเราก็ไม่ตายตัวนะคะ แล้วแต่ว่าเนื้อปลามากน้อยแค่ไหน ใส่หอมแดงซอย แล้วก็มีพริกขี้หนูซอย ใบมะกรูดหั่นฝอย เสร็จแล้วก็ชิมรสชาติดูค่ะ ถ้ายังไม่พอใจก็เติมได้อีก ยังไม่เปรี้ยวขอเติมมะนาวอีกนิดหน่อย เติมมะนาวลงไปอีกสักลูกหนึ่ง มะนาวไม่ค่อยจะมีน้ำเท่าไหร่ มองดูเหมือนมันเยอะ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะนะคะ มะนาวมันน้ำมันน้อย เติมพริกป่นลงไปนิดหน่อยเพื่อความเผ็ด จะได้ดับกลิ่นคาวของปลาได้ สุดท้ายก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ เสร็จแล้วตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก่อนจะเสิร์ฟเราก็แต่งหน้าสักเล็กน้อยพอให้ดูสวยงาม เสร็จแล้วเราจะมาจัดจานกัน แต่งหน้ากันสักเล็กน้อย เราจะใช้ใบสะระแหน่แต่งหน้ากันค่ะ ใส่ใบสะระแหน่โรยหน้าสักเล็กน้อยพอให้ดูสวยงาม จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราจะกินกับผัก ผักของเราก็จะมีหลายอย่าง มีแตงกวา มีมะเขือ มีชะอม